ผมเชื่อเลยว่าคุณจะมีความสุขในแบบที่คุณเป็น ประตูที่ปิดอยู่นั้น คุณสามารถเปิดได้หรือไม่ ถ้าเปิดได้ก็เปิด กำแพงที่ขวางกั้นอยู่นั้น คุณสามารถทลายมันได้หรือไม่ ถ้าทลายได้ก็ทลาย หัวใจของคุณที่ปิดกั้นอยู่นั้น คุณสามารถเปิดใจที่จะรับฟัง 814 EFM ได้หรือไม่ ถ้าเปิดใจได้ก็ขอให้เปิด บางครั้งความสุขที่แท้จริงอาจไม่ใช่การที่เรานั้นมีเงินทองที่มากมาย เพราะนี่คือ The Secret of 814 EFM วิถีเงินล้านล้านแรกแห่งความสำเร็จ คุณรู้ไหมครับว่าคนรวยในทุกวันนี้ บางทีก็ไม่ได้มีความสุขหรอกครับ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วพบรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าที่กระจก มันบ่งบอกอะไรครับ มันบ่งบอกถึงอายุที่เพิ่มมากขึ้นและช่วงชีวิตที่สั้นลง และคุณรู้ไหมครับว่าเขาก็คงไม่มีความสุขกับความร่ำรวยในชีวิตของเขา ถ้าเขายังไม่ได้รู้จักการให้มอบให้แก่ผู้อื่น มอบให้กับผู้ยากไร้ มอบให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส รอยยิ้มของเขาก็คงไม่มี และคุณรู้ไหมว่าเขาอาจจะไม่มีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก หากความร่ำรวยของเขาทำให้เขาไม่ได้หลับนอนไม่ได้พักผ่อน เพราะเขาต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังกับกิจการของตัวเอง กับธุรกิจของตนอยู่ตลอดเวลา จนการหลับนอนนั้นแทบจะไม่ได้ใช้งานมันเลย เขาจะมีความสุขได้อย่างไรล่ะ ถ้าเขายังเป็นอย่างนั้นอยู่ จริงอยู่นะครับว่าทุกวันนี้เงินทองเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ความร่ำรวยนั้นสามารถเรียกหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ แต่มันมี4สิ่งนะครับที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ ให้จดเอาไว้ และจำเอาไว้ตลอดชีวิตนะครับว่า4สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นก็คือเวลาครับเพื่อนๆ เวลาไม่ใช่นาฬิกา นาฬิกาซื้อได้ แต่เวลาซื้อไม่ได้ครับ ชีวิตครับ ชีวิตคุณซื้อไม่ได้ คุณสามารถที่จะซื้อคนรับใช้มาได้ มีทาสได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเขาได้ นั่นก็คือชีวิต และชีวิตคุณ คุณก็ไม่สามารถซื้อได้ ถ้าคุณซื้อได้ คุณคงไม่มีวันจากโลกใบนี้ไป จริงไหมครับ มิตรแท้ คุณซื้อได้หรือเปล่า ถ้าคุณซื้อได้ คุณคงจะมีเพื่อนตายอยู่เป็นจำนวนมากรอบตัวคุณ แต่ถ้าคุณโตขึ้นคุณจะรู้ว่าไม่มีใครที่ยอมตายเพื่อคุณได้ แม้แต่เงินทองที่คุณกองให้เขาก็ไม่ยอม ความรัก คุณซื้อความรักได้หรือเปล่า คุณอาจจะซื้อใครสักคนหนึ่งมาอยู่ข้างกายหรือ2คน3คนได้ แต่คุณจะซื้อสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเขา ความรู้สึกของเขา ไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เวลาชีวิตมิตรแท้และความรักคือสิ่งที่เงินไม่สามารถซื้อได้ครับ
ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่าโลกนี้ไร้ซึ่งแสงตะวัน ในบางคราวแสงจันทร์ก็ไม่ได้ส่องให้เราเห็นทาง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อว่ามีสี่สิ่งบนโลกนี้ที่เงินซื้อไม่ได้ เราคือเพื่อนกันครับ เวลา ชีวิต มิตรแท้ และความรัก